สวัสดีจ้าแอดมิน สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทาง FC ใหม่และ FC เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนเนาะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิง และใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะพี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออก ปะปนกันไปเนาะพี่น้องจ๋า แอดมินก็จะพามาสรุปแนวทางนะคะ รัฐบาลลาวพัฒนาสูตรคำนวณมือนะคะ เป็นแอดมินคำนวณเองนะคะ งวดนี้ก็น่าจะเป็นงวดที่ 27 แล้วนะคะ หลุดไป 2 งวดเนาะพี่น้อง นอกนั้นก็เข้าเต็มๆนะคะ แนวทางเข้านะคะ 91 นะคะ ก็เข้านะคะ 91 เนาะ มาตัวแปลง 94 นะคะ ก็เข้าตัวเน้นตัวชอบนะคะ เข้าตัวกลับ 85 นะคะ หลุดไปนะคะ ก็เข้าล่างอย่างเดียวนะคะ บนก็หลุดนะคะ โอเคนะคะ ก็ยินดีกับพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ ที่ได้แนวทางไปเนาะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาพ่อแม่พี่น้อง FC นะคะ แอดมินก็ เราก็มารับชมของวันนี้กันเลยจ้า สำหรับสายวิ่งนะคะ หรือชุดวินนะคะ ก็จะมี 9 มี 3 มี 1 มี 0 มี 6 แล้วก็มี 5 นะคะ เด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่ 9 นะคะ เด่นไปที่ 9 กับ 0 นะคะ เราก็มาเจาะ 9 กันนะคะ ก็จะมี 9009 นะคะ 9339 9669 นะคะ ส่วนเด่น 0 นะคะ ก็จะมี 03 06 08 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี 36 80 38 นะคะ 89 58 นะคะ แล้วก็จะเป็น 91 เนาะ เบิ้ลนะคะ กันเบิ้ลก็จะมี 33 นะคะ 66 99 88 44 นะคะ เบิ้ลไม่มาหลายวันแล้วนะคะน้องพี่น้องหลายงวดแล้ว ตัวที่แอดมินชอบนะคะจะเป็น 90 96 80 58 นะคะ 1 2 3 4 แล้วก็จะเป็น 03 นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบนะคะ ก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรัก ปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ เขียนตัวแปลงนิดนึงเนาะพี่น้อง สวัสดีจ้า